โอ้ดูถาดสไลด์ครับ วันนี้ เสี่ยเบียร์ขาย รถไถฟอร์ดเนาะ ผมก็ยังไม่ได้ไม่ทราบครับว่าแกจะขายเนาะ ขายได้แล้วครับ วันนี้เอา สไลด์ถาดมาแล้วครับ เอ๊เดี๋ยวพาไปดูครับว่าเขาทำระบบกลไกแบบไหน เอฟ ซี เก้า เจ ครับ Euro ทรี เนาะ ไม่ คันนี้โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ นึกว่าคันที่มา รับจ้างขนของผมครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าครับ ดูครับ ดู รางถาดเขา นี่น่าจะเป็น รางสายไฟครับ รางตัวนี้เนาะ โอ้จะสีสวยครับน้อง ทำคล้ายๆกับทรงดำเนาะ อันนี้นี่โอ้นี่ครับ control control ปรับ สไลด์ถาด เขาเรียกอะไรผมก็พูดไม่ถูกขอโทษขออภัยด้วยครับ ผมเรียกสไลด์ถาดเนาะ <laughs> ดูมี แกนไฮดรอลิกสองตัวครับปั๊มไฮดรอลิกเนาะสองตัวเพื่อจะยกดัน ส่วนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนี่น่าจะเป็นโซ่ครับ นี่เนาะ โซ่ สองเส้นนี้เนาะหรือว่า เป็น กระบอกไฮดรอลิกยาว ที่โซ่ โซ่หรือกระบอกไฮดรอลิกที่ทำให้ตัวถาดวิ่งขึ้นกระบอก
กระบอกครับ โซ่ช่วยประคอง
อ๋อ เป็นกระบอกครับ กระบอกไฮดรอลิกดันครับ ดันขึ้นดันลงเนาะโอ้โซ่ช่วยประคองครับ เจ้าของรถเนาะ เพราะว่าเราไม่รู้จักครับต้องถามครับ กระบอกไฮดรอลิกยาวครับ อู้อย่างยาวเลยพี่น้อง กระบอกไฮดรอลิกนี่น่าจะสามเมตรได้ไหมได้ครับ แกนนี่ <laughs> ดูครับ บอกยาว โอ้อยากได้ไปใส่รถเกี่ยวครับขึ้นง่ายสบายเลยแบบนี้ เอฟ ซี เก้า เจ ครับ ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าเนาะตัวนี้ ห้างแท้ครับ ต่อสไลด์ถาดครับ เดี๋ยวรอดู ตอนเอารถไถขึ้นครับ หกหกหนึ่งศูนย์ครับ ปล่อยไปเป็นที่เรียบร้อยครับ เสียเบียร์น่าจะออกตัวใหม่ครับออกใหม่เนาะเอาใหม่เลยครับ อันนี้เขาก็เอาไปเก็บงานก็ขายต่อครับน่าจะ ซื้อไปขายต่อครับมีเล่มด้วยนะ ขายไปในราคา ประมาณสองแสนต้นๆเนาะ สองแสนประมาณนี้ครับ นี่ครับเซเบีย โอ้ขึ้นง่ายครับขึ้นง่ายแบบนี้ ดูครับ เออเข้าท่าครับแบบนี้ <laughs> เทรลเลอร์สมัยใหม่ครับ <laughs> เดินขึ้นสบายๆเลยเนาะตัวนี้ ดูครับ รับซื้อรถไถ ตลอดครับเพราะว่าดูทรงแล้วเนาะ เตรียมมาเรียบร้อยเลยครับ ยาง วางฐาน กับขี้เมา แต่งมาใส่เรียบร้อยครับ สไลด์ครับดู ดูว่าจะสไลด์ขึ้นแบบไหน ขึ้นง่ายครับสไลด์เนาะ เออเข้าท่าครับเนาะ โอ้ ไฟท้ายนี่ติดพื้นเลยครับ นี่ครับใครสนใจเนาะ โซนเพชรบูรณ์ครับเบอร์โทรครับ เป็นไฮดรอลิกครับดันเนาะกระบอกไฮดรอลิกอยู่ ด้าน แท่นกลางครับ ชัสซีกลางเนาะ แล้วก็มีโซ่ประคองครับ ไฮดรอลิกดันขึ้นเหมือนยกดัมครับ ดูเวลาลงจะลงแรงไหม แม่เขาท่าครับเขาท่า <laughs> โอ้ แม่เขาท่าครับไม่แรงครับ <laughs> นิ่มเนาะเออเขาท่าดีครับ สไลด์ครับ รับจ้างไม่ประจำทาง ไปได้ทุกที่ครับ โอ้ โอ้ เรียบร้อยครับ เอ้ช่วงรถนี่น่าจะอยู่ประมาณหกเมตรครับ ช่วงรถหกล้อเนาะ หกหกหนึ่งศูนย์ครับตัวนี้ ย้ายไปอยู่เพชรบูรณ์ครับ ไถเซเบียครับ นิวฮอลแลนด์เนาะหกหกหนึ่งศูนย์ กำลัง รัดสเตย์กับ ความปลอดภัยเนาะแม่ที่รัดเขาก็เรียบร้อยครับ แต่ ไม่อุ่นครับถ้าไม่มีโซ่เนาะ แต่ระบบเขาก็น่าจะดีอยู่ครับ สเตย์เนาะ ถ้าวิ่ง ไม่บู๊นี่ก็ ก็ ก็น่าจะไปดีอยู่ครับ <laughs> ถ้าบู๊ก็อาจจะ ลื่นหรือว่า เคลื่อนได้เนาะสเตย์โอ้รัดเยอะครับล้อหน้าล้อหลังรัดหมดครับ เจ้าของรถสไลด์มาซื้อเองครับ นี่ครับเถ้าแก่ผู้หญิง กับผู้ชายฝั่งโน้นส่วนนี้นี่เป็นคนขับครับ เขาจ้างมาเนาะ โชเฟอร์ครับโชเฟอร์ เถ้าแก่รถสไลด์มาซื้อเองครับ น่าจะซื้อไป เก็บงานขายครับ ไปขายต่อเนาะ เอาขาดครับ ขาดหรืออะไร ขาดหรือเปล่าโอ้ขาดครับ ขาดได้ไงอ่ะ เอาโดนผ่านไถครับ โดนผ่านไถครับ <laughs> เอา ร้อยกับผ่านไถครับแล้วมันตึงมากขาดเนาะ นี่ครับมีสลิงอยู่เนาะมีสลิงไว้ ล็อกอยู่ครับ สลิงน่าจะมากับรถไถติดกับรถไถเนาะ เปลี่ยนสเตย์เส้นใหม่อีกแล้วครับ ไปแล้วครับ ขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ มีสลิงด้านหน้า หนึ่งเส้นครับ ล็อกด้านหน้าไว้เนาะ ดึงตรงผ่านไว้ครับ เอฟ ซี เก้า เจ ครับ Euro T เนาะตัวนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้า มา เดินทางปลอดภัยครับ ไปแล้วครับรถด่วนเพชรบูรณ์ครับ โอเคครับฝากเพื่อนกดติดตามช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนด้วยครับ สำหรับคลิปนี้นี่ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ